วิเคราะห์เกมน้องตะวันหมากขาวครูพงษ์ หมากดำนะครับ น้องตะวันพัฒนาโคนขึ้น คอ2ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมาชอ7ตะวันพัฒนาเม็ดขึ้นชอ2ครูพงษ์พัฒนาเม็ดขึ้นมาคอ7ตะวันพัฒนาม้าขึ้นจอ2ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นจอ7ตะวันพัฒนาม้าขึ้นงอ2เปิดในรูปของม้าเทียม ครูพงษ์ปูเบี้ยคอ6มาคอ5ตะวันปูเบี้ยงอ3ไปงอ4ครูพงษ์ปูเบี้ยงอ6มางอ5ตะวันปูเบี้ยจอ3ไปจอ4เป็นเบี้ยคู่กลาง ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา เกมนี้ก็จะเป็นศึกม้าเทียมของน้องตะวันนะครับปะทะกับม้าโยงขวาของครูพงษ์ ตะวันนำโคนขึ้น งอ3เป็นม้าเทียมโคนขุนพลเดี่ยว ครูพงษ์นำเม็ดขึ้นมางอ6ตะวันนำเม็ดขึ้นจอ3ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นคอ7ผูกเม็ด ตะวันพัฒนาโคนขึ้นชอ2ผูกเม็ด ครูพงษ์นำขุนขึ้นงอ7ตะวันนำขุนขึ้นคอ2ครูพงษ์ปูเบี้ยชอ6มาชอ5ตะวันนำเรือที่ก1มางอ1กดขุน ครูพงษ์ปูเบี้ยยอ6มายอ5ตะวันอยากระเบิดตรงกลางนะครับ อยากที่จะ โจมตีขุนของครูพงษ์จึงเดินเบี้ยคอ3ไปคอ4จังหวะนี้ครูพงษ์ตัดสินใจกินเบี้ย งอ4ตะวันนำเม็ดขึ้นไปกิน ครูพงษ์ตัดสินใจกินเบี้ยจอ4ไล่โคน ตะวันตัดสินใจนำเบี้ยขึ้นไปกิน ครูพงษ์เดินเบี้ยก6มาก5คุมไม่ให้เบี้ยขอ3ขึ้นไปขอ4ตะวันนำโคนขึ้นไปที่จอ3ตอนนี้เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นครูพงษ์ดีกว่าน้องตะวันเล็กน้อยนะครับ 0.5 ดูเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนะครับผมเป็น AI วิเคราะห์ให้นะครับ จังหวะนี้ครูพงษ์ส่งเบี้ยมาไล่เม็ด น้องตะวันถอยเม็ดมาที่คอ3เป็นม้าเทียมเม็ดซ้าย เมื่อน้องตะวันถอย ครูพงษ์นำเม็ดขึ้นมาคอ5ถ้าได้จังหวะดีๆครูพงษ์ก็จะต้องหลบขุนจากตากดนะครับเพราะว่าอยู่ตากดของเรือที่งอหนึ่งจะไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะถูกเปิดรุกแล้วครูพงษ์อาจจะเสียเปรียบได้ ในเกมนะครับน้องตะวันเกือบที่จะพลาดนะครับจะเดินเบี้ยขอ3ขึ้นไปไล่เม็ดของครูพงษ์ แต่ว่าตัวผูก ของเบี้ยไม่พอนะครับ ถ้าทิ่มเบี้ยไปไล่เม็ดจะถูกครูพงษ์กินฟรี1ตัวนะครับ ดังนั้น ก่อนที่จะตัดสินใจเดินจะต้องอ่านหมากให้รอบคอบก่อนนะครับ ถ้าจับไปแล้วจะเปลี่ยนใจไม่ได้นะครับ เป็นกติกาที่วางไว้นะครับผมจับตัวไหนต้องเดินตัวนั้น ในจังหวะนี้น้องตะวันตัดสินใจเดินเบี้ยช4ครูพงษ์เห็นดังนั้นนะครับจึงวางแผนที่จะซ้อนเรือเพื่อกินเบี้ยฟรีนะครับ นำเรือขึ้นมา การซ้อนเรือเป็นการสร้างความเป็นมือนำนะครับการเป็นมือนำได้เปรียบในการบุกโจมตีคู่ต่อสู้ก่อน น้องตะวันตอบโต้ด้วยการส่งม้าขึ้นไปช3โจมตีเบี้ยของครูพงษ์ จังหวะนี้ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาผูก น้องตะวันเห็นจุดอ่อนของครูพงษ์คือเบี้ยที่ช6จึงนำเรือนะครับ มาจับกิน ครูพงษ์ตัดสินใจนำขุนขึ้นมาผูก น้องตะวันนำม้าขึ้นไปฉ3เดินอย่างลูกศร AI เลยนะครับ สถานการณ์ยังคู่ขี้สูสีนะครับ จังหวะนี้ครูพงษ์ตัดสินใจบุกด้วยการกินตัดเบี้ยเปิดคลองเรือนะครับน้องตะวันกินตอบ ครูพงษ์นำเรือมาเกาะกินม้า น้องตะวันตัดสินใจถอยโคนมาผูก เดินเหมือนลูกศร AI เลยนะครับถือว่าดีนะครับผม ก็ยังเป็นหมากดำดีกว่าเล็กน้อยนะครับยังไม่ถึงกับชนะนะครับ ต้องสู้กันต่อไป จังหวะนี้ครูพงษ์นำโคนขึ้นมางอ6น้องตะวันวางแผนจะแลกเรือออกไปนะครับเพื่อที่จะตัดเกมให้เสมอกัน จึงนำเรือมาที่ยอหนึ่ง ถ้าหากครูพงษ์นะครับนำเรือไปซ้อนจะถูกน้องตะวันกินแลกเรือพอครูพงษ์กินน้องตะวันจะนำเรืออีกลำมาแลก ซึ่งถ้าแลกเรือออกหมดนะครับโอกาสเสมอจะสูงมากนะครับผมเพราะว่าเรือเป็นตัวเดินระยะไกลนะครับ ที่จะส่งผลให้เกิดการแพ้ชนะกัน ดังนั้นจังหวะนี้ครูพงษ์จึงตัดสินใจกินแลกเรือออกไป1ตัวนะครับ1ลำนะครับ น้องตะวันนำเรือกิน ครูพงษ์ถอยขุนลงไปฉอ7และจังหวะนี้น้องตะวันเดินเบี้ยก3ไปก4ซึ่ง เบี้ยที่ก3ตอนแรกจะกันไม่ให้เม็ดครูพงษ์ไหลเข้ามานะครับ ดังนั้นเบี้ยอยู่ที่ก3ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ การไปเดินเบี้ยก4ถือว่า เริ่มพลาดนะครับทำให้ครูพงษ์ได้ทางเม็ดโพรงกระรอกนะครับในการไหลตัวหมากเข้ามาบุก ครูพงษ์ไม่รอช้าครับนำเม็ดบุกเข้ามา แต่หมากของครูพงษ์ก็ยังไม่ได้เปรียบถึงชนะนะครับเพียงแค่ทางหมากอาจจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับทางหมากหมายความว่าการเดินการไหลตัวหมากการเคลื่อนกำลังตัวหมากง่ายกว่านะครับคล่องกว่า และจังหวะนี้น้องตะวันตัดสินใจกินแลกเม็ดถือว่าไม่ดีนะครับทำให้ม้าครูพงษ์เข้ามารุก AI แนะนำว่าจังหวะนี้นะครับถอยม้าลงมาที่ฉอ1เตรียมขึ้นไปที่ตา จอ3หรือตางอ2จะดีกว่านะครับ ดูด้วยนะครับว่าการกินคู่ต่อสู้ก่อนบางทีเป็นการดึงให้คู่ต่อสู้มาโจมตีเรานะครับซึ่งจะไม่ดี สังเกตข้างล่างนะครับตอนนี้เป็น 0.1% ทีนี้เมื่อน้องตะวันกินปุ๊บ กลายเป็นติดลบ 0.7 แสดงว่าสีดำเริ่มดีกว่าครูพงษ์นำม้านะครับกินรุกเหตุผลที่ใช้ม้ากิน เพราะว่าได้มารุกขุนนะครับ ถ้าเอาเบี้ยกิน เบี้ยที่ขอสี่จะขวางทางบุกของตนเองนะครับ ครูพงษ์จึงเลือกนำม้าขึ้นมากินรุก มาดูว่าน้องตะวันจะหลบไปตาไหนนะครับ น้องตะวันหลบขุนมาที่ งอ2ซึ่ง ต้องระวังนะครับเวลาเรือครูพงษ์มากดขุน ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผม เมื่อน้องตะวันหลบครูพงษ์ไหลโคนตามลูกศรเลยนะครับมาที่คอ5น้องตะวันถอยม้ามาที่จอ2ครูพงษ์นำเรือมากดตามลูกศร AI เลยครับ การกดเป็นการสร้างกลยุทธ์ความได้เปรียบนะครับ ซึ่งจังหวะนี้น้องตะวันจะต้องผูกโคน คือม้าถอยลงมา น้องตะวันเดินตามอักษร AI เลยนะครับ เมื่อน้องตะวันถอยครูพงษ์ส่งม้าอีกตัวโยงผูกโยงกันนะครับบุกขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ AI แนะนำว่าน้องตะวันควรที่จะเดินม้าไปอยู่ในตำแหน่งม้าซ้ายนะครับแล้วก็นำม้าขึ้นไปที่งอ5จะดีกว่านะครับผม จะทำให้หมากของตนเองดีขึ้นนะครับ น้องตะวันดูตรงนี้ด้วยนะครับ มาดูในเกมนะครับ ในเกมน้องตะวันเลือกที่จะเดินเรือไปยอ3จริงๆตรงนี้ นำโคนขึ้นไปตามลูกศรของ AI ได้เลยนะครับแต่น้องตะวันเดินเรือตานี้นะครับ เดินเรือไปผูกโคนไว้ถือว่าตั้งรับเหนียวแน่นนะครับ พอถึงจังหวะนี้ครูพงษ์ส่งโคนมาบุกเลย เพื่อถามน้องตะวันว่าจะทำอย่างไร เพราะว่าถ้าตั้งรับไม่ดีก็จะเสียเปรียบครูพงษ์นะครับ ซึ่ง AI ก็ แนะนำ ให้ถอยม้ามาผูกโคนหรือไม่ก็กินน้องตะวันตัดสินใจกิน จังหวะนี้ครูพงษ์เลือกที่จะ นำเบี้ยนะครับเข้ามากิน เผื่อว่าอนาคตได้หงายนะครับ ตอนนี้สังเกตเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนะครับจะเป็นติดลบ 1.1 แสดงว่าครูพงษ์เริ่มได้เปรียบมากขึ้นนะครับเพราะว่าเบี้ยที่งอ4ของครูพงษ์ รอที่จะหงาย มาดูว่าน้องตะวันจะตั้งรับอย่างไรนะครับ ถ้าตั้งรับดีๆก็มีโอกาสเสมออยู่นะครับ น้องตะวันถอยม้ามาที่งอ1เดินตามอักษร AI เลยนะครับลูกศร AI ถือว่ามาป้องกันไม่ให้เบี้ยของครูพงษ์หงาย จังหวะนี้ครูพงษ์นะครับเดินขุน ขึ้นมา กะว่าจะนำขุนขึ้นมาจอ5มาบุกเลย แต่อาจจะ ยังไม่ใช่แต้มที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจังหวะนี้ทำให้น้องตะวันตั้งรับง่ายขึ้น จังหวะนี้น้องตะวันต้องนำม้าขึ้นไปที่งอ3เหมือนที่ AI แนะนำเลยนะครับตามลูกศรที่ AI ขีดไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ เบี้ยของครูพงษ์มีโอกาสได้หงาย รูปเกมจะสูสีกันนะครับมีโอกาสเสมอ มาดูในเกมจริงว่าน้องตะวันเดินอะไรนะครับจังหวะนี้ น้องตะวันเลือกที่จะนำเรือนะครับผมจริงๆเรือตัวนี้เป็นตัวป้องกันไม่ให้ครูพงษ์หงายพอน้องตะวันนำเรือไปจับโคน ครูพงษ์ก็เลย ถอยโคนกลับไปจริงๆนำม้ามาผูกโคนได้นะครับตามที่ AI ขีดลูกศรไว้แต่ครูพงษ์ในเกมเลือกถอยไปตานี้ เมื่อครูพงษ์ถอย น้องตะวันต้องนำม้าขึ้นงอ3ซึ่งจะดีที่สุดนะครับแต่น้องตะวันตัดสินใจเดินโคนขึ้นไปฉอ3ในตานี้คะแนนของครูพงษ์นะครับข้างล่างเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกก็คือครูพงษ์เป็นคะแนนติดลบ 1.8 แปลว่าสีดำได้เปรียบ 1.8 คะแนนเลยคือดีกว่าตอนแรกเยอะมากนะครับ แสดงว่าการเดินโคนที่ฉอ3ไม่ดีนะครับผม เพราะว่าทำให้ครูพงษ์มีโอกาสได้บุกและได้หงายเบี้ย ดังนั้นครูพงษ์ไม่รอช้านะครับเมื่อเห็นน้องตะวันเดินพลาด สังเกตนะครับว่าการเดินโคนไปแค่ทีเดียวหมาก จากที่ตั้งรับได้ดีกว่านะครับ ก็จะเริ่มที่จะเสียเปรียบ ดังนั้นน้องตะวันก็จะต้องตัดสินใจเลือกตาเดินให้ดีๆขึ้นนะครับคิดให้ละเอียดขึ้น ครูพงษ์นำม้านะครับบุกเข้ามา เกาะโคนแล้วก็จะหงายเบี้ย ถ้าโคนถอยครูพงศ์ก็กินเบี้ยไล่เรือก็จะได้เปรียบเบี้ย1ตัวนะครับ มาดูว่าน้องตะวันจะตั้งรับอย่างไร น้องตะวันถอยเรือมาผูกโคน ซึ่งตรงนี้ครูพงศ์ได้เปรียบหงายเบี้ย จากตอนแรกที่ครูพงศ์จะหงายเบี้ยไม่ได้ กลายเป็นหงายเบี้ยได้เริ่มได้เปรียบติดลบ 3.6 นะครับ มาดูกันต่อนะครับ น้องตะวันนำขุนหลบจากตากดขึ้นไปคอ3ครูพงศ์ถอยเบี้ยหงายกินเบี้ยที่คอ4น้องตะวันกินตอบ ซึ่งตรงนี้นะครับ ครูพงศ์ควรนำเรือ มาคร่อมม้า2ตัวเหมือนลูกศรของ AI บอกนะครับ แต่ว่าครูพงษ์ลืมคิดในตานี้ไป ทำให้ครูพงษ์พลาดโอกาสที่จะได้กินม้านะครับผมครูพงษ์ไปเดินเรือตานี้ครับเรือคอ8เมื่อกี้ถ้าครูพงษ์นำเรือมางอ1จะได้กินม้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม น้องตะวันนำม้าจอขึ้นไปงอ3จังหวะนี้ครูพงษ์นำเรือกินเบี้ยรุก น้องตะวันต้องหลบขุนดีๆนะครับ จังหวะนี้น้องตะวันเลือกหลบขุนลงมาที่งอ2 AI แนะนำว่าหลบไปที่ขอไข่3จะดีกว่านะครับ มาดูว่าหลบตานี้ไม่ดีอย่างไร พอหลบตานี้ AI แนะนำให้ครูพงษ์นำเรือกดขุน แต่ว่าครูพงษ์ตัดสินใจนำเรือมารุกตานี้ ซึ่งในจังหวะนี้เป็นการเดินเพื่อถามน้องตะวันนะครับว่าจะหนีขุนไปตาไหน ซึ่งดีที่สุด AI ขีดลูกศรไว้คือถอยขุนลงมาที่งอ1นะครับดีที่สุด เพราะว่าครูพงษ์ยังไม่มีจังหวะกินม้าเพราะว่าเรือครูพงษ์จะขาดนะครับ ดังนั้นถอยลงมาจะดีสุดแต่น้องตะวันตัดสินใจพลาดครับผม ดูเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนะครับพอตัดสินใจเดินขุนไปที่จอ3 AI บอกว่า เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแปลว่าครูพงษ์มีการรุกจนภายใน2ทีครับผม ดังนั้นครูพงษ์ก็มองเห็นแล้วนะครับ ก็คือนำม้ามารุกตานี้ครับ 1. บังคับน้องตะวันหลบขุนขึ้นครูพงษ์ถอยม้า รุกจนนะครับชนะน้องตะวันไป ที่ถูกรุกจน2ทีเพราะว่าหลบขุนพลาดนั่นเองนะครับผมดังนั้นเวลาถูกคู่ต่อสู้บุกโจมตีเช่นนำเรือมารุกเราต้องหาทางหลบขุน หาตาที่ดีที่สุดให้เจอนะครับหาให้พบ แล้วเราจะรอดจากการถูกรุกจนนะครับ มาดูตั้งแต่ต้นนะครับผมว่ามีจุดไหนที่ จะแนะนำน้องตะวันได้ เริ่มตั้งแต่การเปิดหมากนะครับน้องตะวัน ขึ้นเป็นม้าเทียม ถ้าน้องตะวันถนัดม้าโยงซ้ายเวลาเป็นหมากขาวก็อาจจะขึ้นม้าโยงซ้ายก็ได้นะครับแล้วฝึกซ้อมม้าโยงซ้ายเยอะๆ ก็จะเดินได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าม้าเทียมจะเป็นหมากในการตั้งรับ ใช้ในการเป็นหมากดำ มากกว่านะครับที่จะเป็นหมากขาว น้องตะวันก็ขึ้น อยู่ในช่วงของการเปิดหมากนะครับมีการพัฒนาตัวหมาก เป็นม้าเทียมปะทะกับม้าขวาของครูพงษ์ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับเปอร์เซ็นต์ยังไม่มาก ตรงนี้ยังคู่ขี้สูสี เรือมากดขุนครูพงษ์ยังไม่รีบหลบขุนจากตากดเพราะว่ามีตัวขวางหน้าขุนหลายตัวนะครับผม โอเคน้องตะวัน เดินเบี้ยตัวนี้ต้องการที่จะสู้กันตรงกลางนะครับ ในการกินแลกกัน ครูพงษ์ต้อง กินตัดเบี้ย จริงๆตรงนี้ AI แนะนำให้น้องตะวันกินเบี้ยที่งอ5บุกเข้าไปนะครับ เพื่อระเบิดหน้าขุน ของครูพงษ์นะครับให้โล่งๆแต่น้องตะวันไปใช้เม็ดกินครูพงษ์ก็เลยได้โอกาสเดินอีกนะครับ ครูพงษ์เลือกกินเบี้ยตรงกลาง ตรงนี้ AI แนะนำมีม้ากิน นะครับมีม้าขึ้นไปกิน แต่น้องตะวันใช้เบี้ยกิน ก็ถือว่ายังเล่นได้แต่ว่าเบี้ยที่ขึ้นไปกินจะกลายเป็นเบี้ยเดี่ยว ก็ต้องระวังการเสียฟรีนะครับ ก็ต้องผูกหมากให้ดีๆ จังหวะนี้ครูพงษ์เดินเป็นลักษณะเหมือนเบี้ยก้ามปูกันไม่ให้เบี้ยน้องตะวัน เดินขึ้น ในเกม น้องตะวันนำโคนขึ้นนะครับ ตรงนี้ครูพงษ์เริ่มตอบโต้นะครับเบี้ยไล่เม็ดเม็ดถอยเม็ดครูพงษ์ขึ้น ตรงนี้ AI แนะนำน้องตะวันให้เดินเบี้ยริมขึ้นไปโจมตีเบี้ยในของครูพงษ์ แต่น้องตะวันเดินเบี้ยตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ เป็นการเดินเบี้ยคนละตัวกับที่ AI แนะนำนะครับเพราะว่าการที่น้องตะวันเดินเบี้ยช3ไปช4ถ้าครูพงษ์กินแลกเบี้ย เบี้ยที่ช4จะกลายเป็นเบี้ยเดียวๆเรียกว่าเบี้ยฟันหลอนะครับก็จะกลายเป็นจุดอ่อนได้ ดังนั้นเมื่อกี้ AI แนะนำเดินเบี้ยริมนะครับขึ้นไปจะดีกว่า น้องตะวันดูตรงนี้ด้วยนะครับ การตัดสินใจเดินเบี้ย ต้องเลือกให้ดีๆ ตรงนี้ครูพงษ์เริ่มวางแผนซ้อนเรือน้องตะวันนำม้าขึ้นไปตอบโต้ครูพงษ์นำโคนมาผูก น้องตะวันนำเรือมาจับกินเบี้ยจุดอ่อน ครูพงษ์นำขุนมาผูก นำม้าขึ้น ครูพงษ์ตัดสินใจบุกเลยนะครับกินแลกเบี้ยนำเรือมาบุกการนำเรือมาเกาะกินม้าแบบนี้เรียกว่าความเป็นมือนำนะครับ น้องตะวันถอยโคนมาผูก ครูพงษ์นำโคนเสริมกำลังเข้ามา ตรงนี้น้องตะวันต้องตั้งรับดีๆถ้าตั้งรับดีครูพงษ์ก็จะยังไม่ชนะนะครับ น้องตะวันจะแลกเรือครูพงษ์กินแลกน้องตะวันกินตอบ ครูพงษ์ถอยขุนไปที่ฉอ7ตรงนี้น้องตะวันนำโคนขึ้นไปที่จอ3ได้เลยนะครับ จะเห็นว่ารูปเกมยังสูสีกัน ในเกมน้องตะวันเลือกเดินเบี้ยตัวนี้ถือว่าเป็นการเปิดช่องให้ครูพงษ์เข้ามาบุก ดังนั้นข้อแนะนำก็คือให้ระวังการเดินเบี้ยให้ดีๆนะครับผม บางครั้งการเดินเบี้ยพลาดแค่ตาเดียวทำให้รูปเกมของเรากลับมาเสียเปรียบนะครับ พอน้องตะวันเดินเบี้ยกอ4ทำให้หมากครูพงษ์ไหลเข้ามาเลยครับ ยิ่งกินครูพงษ์ยิ่งเข้ามา ไหลเข้ามา ทีนี้ครูพงษ์นำเรือไปกดการนำเรือไปกดเรียกว่า จะโจมตีโคนนะครับเป็นการสร้างกลยุทธ์ความเป็นมือนำทำให้ได้เปรียบในการเข้าทำก่อน บังคับน้องตะวันตั้งรับด้วยการถอยม้าลงมาผูก ครูพงษ์นำม้าอีกตัวเสริมกำลังผูกโยงกัน น้องตะวันเลือกนำเรือไปผูกโคนเหนียวแน่นไว้นะครับ ครูพงษ์นำโคนบุกเข้ามาเลย ตรงนี้น้องตะวันตัดสินใจเพื่อละลายตัวหมากจะได้เสมอนะครับเลือกที่จะกิน และจังหวะนี้น้องตะวันถอยม้ามาถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ที่ถูกต้องจังหวะนี้ AI แนะนำครูพงษ์นำม้ามาที่จอ 5 แต่ครูพงษ์เลือกเดินขุนขึ้นมา ถือว่ายังไม่ได้เปรียบน้องตะวันเท่าไหร่นะครับ และจังหวะนี้น้องตะวันต้องเดินตามลูกศรของ AI นำม้าที่คอ1ขึ้นไปงอ 3 เพื่อกันไม่ให้ครูพงษ์หงาย ถ้ากันได้น้องจะไม่แพ้นะครับ จะมีโอกาสเสมอ แต่พอน้องตะวัน นำเรือไปจับโคนครูพงษ์ ถือว่าเรือจากการป้องกัน ได้หายไปแล้วนะครับ ครูพงษ์แค่ถอยโคน แล้วตรงนี้น้องตะวันต้องรีบนำม้าขึ้นไป แต่พอไม่ได้ขึ้นไปไปเดินโคนตานี้ เดินโคนพลาดแค่ตานี้ทำให้จังหวะการตั้งรับเสียหายนะครับผม ครูพงษ์นำม้ามาเกาะ เมื่อน้องตะวันถอยเรือมาผูก ครูพงษ์ได้หงาย ได้หงายก็คือบุกเข้ามาเป็นชุดเลยนะครับ ตรงนี้ครูพงษ์กินเบี้ยถือว่าถูกต้องแล้ว น้องตะวันกินตอบ ตรงนี้เรือของครูพงษ์ต้องมาคร่อมม้า แล้วจะได้กินม้าหนึ่งตัว เพราะว่าถ้าม้าขึ้นไปงอ3ครูพงษ์ก็มีม้า2ตัวคุมไว้ ก็จะกินนะครับ แต่ครูพงษ์ลืมอ่านตานี้นะครับ ไปนำเรือกด ถือว่าเป็นการ พลาดโอกาสที่จะได้กินตัวใหญ่ไป น้องตะวันนำม้าขึ้น ครูพงษ์นำเรือกินรุก จังหวะนี้น้องตะวันต้องหลบขุนขอไข่3นะครับ จะดีที่สุด แต่พอหลบมางอ2ครูพงษ์ก็เลยเดินเรือมารุก ถามน้องตะวันว่าจะหลบตาไหน ดีที่สุดต้องหลบลงมาข้างล่างคืองอ1นะครับ พอหลบขึ้นไปข้างบน2ทีรุกจนเลยครับ การหาตารุกจนก็คือหาตารุกนะครับม้ารุกขุนหลบม้าถอยไปรุกจนนะครับ หวังว่าข้อคิดจากเกมนี้นะครับ จะทำให้น้องตะวันนำไปปรับใช้กับการเล่นในเกมต่อๆไปเพื่อพัฒนาฝีมือนะครับ ขอให้นำคำแนะนำของครูพงษ์ไปปรับใช้นะครับผม และพัฒนาฝีมือให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์ของเกมนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ